ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัวรถ BMW S1000R รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวในประเทศไทยของเราไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนกันอีกเช่นเคย โดยหลังจากที่เราได้ทำการนำเอาสเปคของมันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับตัวรถที่เพิ่งมีการเปิดตัวในประเทศไทยได้ไม่นาน และอยู่ในคลาสเดียวกันอย่างตัวรถ Honda CB 1000R รุ่นปี 2022 กันไปแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังกันได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนสำหรับในวันนี้ครับคู่เปรียบของตัว S1000R ที่ว่าก็จะเป็นรถ Super Naked Bike รุ่นใหม่สัญชาติญี่ปุ่นเช่นกันกับ CB 1000R นั่นก็คือ Yamaha MT-10 รุ่นปี 2022 ที่ได้รับการปรับโฉมใหญ่และควรจะถูกนำมาเปิดตัวในประเทศไทยของเราภายในปีนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งความแตกต่างในเชิงเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง2คันนี้จะเป็นอย่างไร เราก็มาฟังกันเลยนะครับหรือว่าถ้าใครกลัวงงเนี่ยก็กดลิงก์ใน description ทางด้านล่างเพื่อดูเทียบกันไปเลยก็ได้ โดยสำหรับจุดแรกที่ผมจะทำการเปรียบเทียบก่อนก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งหากเป็นตัวรถ Yamaha MT-10 รุ่นปีล่าสุดนั้นก็แน่นอนครับว่ามันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากซูเปอร์ไบค์อย่าง YZF R1 มีขนาดกระบอกสูบ 79 มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก 50.9 มิลลิเมตรและให้ความจุสุทธิอยู่ที่ 998 ซีซีแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของเครื่องยนต์ลูกนี้จริงๆก็คือการที่มันใช้ชุดเพลาข้อเหวี่ยงแบบ cross plane crankshaft ที่ทาง Yamaha ระบุว่ามันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสามารถเรียกแรงเรียกอัตราเร่งได้ต่อเนื่องในทุกๆย่านรอบมากกว่าเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงทั่วๆไปแต่ยังไงเพื่อความปลอดภัยของผู้ขี่เครื่องยนต์ลูกนี้ที่อยู่ใน MT-10 จึงถูกตอนกำลังลงนะครับจากเดิมที่เคยทำแรงม้าได้สูงสุดราวๆ200 ตัวตอนที่อยู่กับ YZF R1 พอมาอยู่ใน MT-10 พละกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ลูกนี้ก็จะอยู่ที่ 118 กิโลวัตต์หรือก็คือราวๆ160 แรงม้า PS ที่ 11,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอีก 112 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาทีส่วนเครื่องยนต์ของ BMW S1000R ก็จะเป็นบล็อก 4 สูบเรียง Double Head Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำมีความจุ 999 ซีซีจากขนาดกระบอกสูบ 80 มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก 49.7 มิลลิเมตรซึ่งยกมาจากรถโซ่ไว้เช่นกันนะครับแต่จะเป็นตัว BMW S1000R และแน่นอนว่าด้วยความที่ตัว S1000R เนี่ยเป็นรถ Naked Bike ทาง BMW จึงได้มีการตอนออปชั่นอย่างตัวระบบวาล์วแปรผัน Shift Cam แล้วก็ตอนแรงม้าเครื่องยนต์ลูกนี้ออกไปด้วยนะครับโดยจะให้ลดลงมาเหลือ 121 กิโลวัตต์หรือราวๆ 165 แรงม้า PS ที่ 11,000 รอบต่อนาทีส่วนแรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 114 นิวตันเมตรที่ 9,250 รอบต่อนาทีซึ่งที่จริงมันก็ไม่ได้ดูจะเยอะกว่าคู่แข่งอย่างตัว mt-10 ที่เรานำมาเปรียบเทียบในครั้งนี้มากเท่าไหร่นักนะครับเอาจริงๆคือค่อนไปทางน้อยทั้งคู่ด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับ Super Naked ตัวอื่นในยุคปัจจุบันที่บางคันเนี่ยมีแรงม้ามากกว่า 200 ตัวขึ้นไปแล้วแต่ทางนี้ส่วนตัวผมก็มองว่ารถ Naked Bike เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแรงม้ามากกว่า 160 ตัวขนาดนั้นหรอกนะครับแรงม้าแค่นี้ถ้าเกิดปิดระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยก็แทบจะบิดหน้าลอยกันง่ายๆอยู่แล้วส่วนระบบส่งกำลังที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ของรถ Super Naked Bike ทั้ง 2 คันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็นแบบชุดคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่นทำงานร่วมกับชุดเกียร์ 6 สปีดและมีกลไก slipper clutch มาให้ส่วนระบบ Quick Shifter เองก็เป็นแบบ 2 ทางขึ้นลงเหมือนกันทั้งคู่ตั้งแต่ออกโรงงานไม่ได้มีใครอ่อนด้อยไปกว่าใครเลยในเรื่องนี้ด้านระบบกันสะเทือนเองก็ถือว่ามีสเปคที่แทบจะพอๆกันเลยนะครับเพราะตัวโช้คหน้าของ MT-10 จะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน 43 มิลลิเมตรที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าตัวโช้คหลังเองเนี่ยก็เป็นแบบโช้คแก๊สต้นเดี่ยวมีกระปุก sub tank แยกแล้วก็ปรับเซตได้ทุกค่าทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่พร้อมกระเดื่องหัวแรงซึ่งพอไปเทียบกับตัว BMW S1000R มันก็จะมาพร้อมกับชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับปรับเซตได้ทุกค่าทางด้านหน้าเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวแกนโช้คของโช้คคู่หน้าที่อยู่ในตัว S1000R เนี่ยจะมีขนาดแกนใหญ่กว่าคู่แข่งนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาเป็น 45 มิลลิเมตรส่วนระบบกันสะเทือนทางด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คแก๊สต้นเดี่ยวมีกระปุก sub tank แยกที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าด้วยมือเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่ามันจะทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่แบบมีโครงดามล่างเหมือนกับที่นิยมใช้กันในตัวแข่ง WSBK นั่นเองด้านระบบเบรกก็ถือว่าแทบจะไม่แตกต่างกันอีกแล้วนะครับเพราะตัว MT-10 เนี่ยจะใช้ระบบเบรกทางด้านหน้าแบบดิสคู่ขนาด 320 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount 4 pot OEM โดยทาง Advic แต่แม่ปั๊มบนที่เป็นแบบ Radial เนี่ยจะ OEM โดยทาง Brembo แทนนะครับและระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบจานเบรกเดี่ยวที่มีไซส์ใหญ่ถึง 256 มิลลิเมตรโดยจะทำงานร่วมกับปั๊ม Floating Mount Caliper 1 ลูกสูบและแน่นอนว่าจะมีระบบ Cornering ABS มาให้แล้วเพื่อความปลอดภัยของผู้ขี่ส่วนระบบเบรกของทาง BMW S1000R จริงๆก็แทบจะไม่ได้แตกต่างไปจากคู่แข่งเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าตัวระบบเบรกทางหน้าก็จะเป็นแบบดิสคู่ขนาด 320 มิลลิเมตรเท่ากันเพียงแต่ตัว Caliper Brake Radial Mount 4 pot ที่ทำงานด้วยไปจนถึงปั๊มบนเนี่ยล้วนจะ OEM โดยทาง Brembo ทั้งหมดส่วนระบบเบรกทางหลังก็จะเป็นแบบจานเดี่ยวด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าขนาดจานจะเล็กกว่าก็คือลดลงมาเหลือ 220 มิลลิเมตรโดยจะทำงานร่วมกับปั๊ม Floating Mount 1 pot เหมือนกันนอกจากนี้ยังมีระบบ ABS Pro มาให้ด้วยซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นของทาง BMW มาเนี่ยระบบ ABS ของพวกเขาเนี่ยจัดว่าฉลาดกว่าคู่แข่งค่ายอื่นๆค่อนข้างมากเลยทีเดียวส่วนชุดล้อที่ให้มากับตัวรถ Super Naked Bike ทั้ง 2 คันนี้แม้จะมีลวดลายที่แตกต่างกันแต่ก็เป็นชุดล้อแบบอลลอย die-cast เหมือนกันทั้งคู่นะครับแถมยังรัดด้วยยางไซส์เดียวกันอีกด้วยก็คือไซส์ 120/70-17 แล้วก็ 190/55-17 ตามลำดับหน้าหลังแน่นอนว่าในฝั่งชุดเฟรมที่ให้มาหลักๆแล้ว main frame ของรถ Super Naked Bike ทั้ง 2 คันนี้ต่างก็จะถูกสร้างขึ้นด้วยกรรมวิธีแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเหมือนกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่หน้าตาอาจจะแตกต่างกันออกไปตามการออกแบบของวิศวกรผู้สร้างรถเพราะในฝั่ง MT-10 main frame ของมันจะมีชื่อเรียกว่า Lightweight Aluminium Delta Box ซึ่งดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่การออกแบบเพื่อความแข็งแรงเป็นหลักส่วนของ S1000R main frame ของมันจะมีชื่อเรียกว่า Aluminium Composite Bed Frame ซึ่งถ้าสังเกตกันให้ดีเนี่ยตัว main frame ของ S1000R จะมีการขยักลงมาทางล่างเล็กน้อยนะครับโดยทาง BMW เคยให้เหตุผลกับผมไว้ว่าพวกเขาทำมันเพื่อที่จะได้ลดจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถให้ต่ำลงนั่นเองด้านตัวเลขมิติตัวรถหากเป็น MT-10 จะมีด้านยาวอยู่ที่ 2,100 มิลลิเมตรด้านกว้าง 800 มิลลิเมตรและด้านสูง 1,165 มิลลิเมตรขณะที่ตัว S1000R จะมีด้านยาวที่สั้นกว่าคู่แข่งนะครับก็คือลดลงมาเหลือ 2,090 มิลลิเมตรแต่ด้านกว้างจะเพิ่มขึ้นเป็น 812 มิลลิเมตรส่วนความสูงเนี่ยไม่ได้มีการระบุไว้นะครับซึ่งน่าเสียดายเป็นอย่างมากแต่ก็เป็นเรื่องปกติของทาง BMW Motorrad อยู่แล้วที่พวกเขาจะไม่ระบุความสูงของรถมอเตอร์ไซค์ที่ตนเองวางจำหน่ายเลยแม้แต่รุ่นเดียวทีนี้พอเรามาพูดถึงตัวเลขระยะฐานล้อดูเหมือนว่ารถทั้ง2คันนี้จะมีความแตกต่างกันในจุดนี้อยู่พอสมควรนะครับเพราะในขณะที่ MT-10 มีระยะฐานล้อสั้นแค่เพียง 1,405 มิลลิเมตรฝั่ง S1000R เนี่ยดันมีตัวเลขระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นไปอีกพอสมควรนะครับก็คือเป็น 1,450 มิลลิเมตรหรือต่างกันถึง 45 มิลลิเมตรกันเลยส่วนความสูงเบาะถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับเพราะ MT-10 จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 835 มิลลิเมตรส่วน S1000R จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 830 มิลลิเมตรแม้แต่ความจุถังน้ำมันเองก็แทบจะไม่แตกต่างกันเพราะใน MT-10 จะให้ความจุถังน้ำมันที่ 17 ลิตรส่วน S1000R จะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับก็คือเหลือ 16.5 ลิตรแต่ทั้งนี้พอพูดถึงตัวเลขน้ำหนักเมื่อรวมของเหลวแล้วปรากฏว่าในขณะที่ตัว MT-10 มีน้ำหนักตัวรวมของเหลวอยู่ที่ 212 กิโลกรัมฝั่ง S1000R เนี่ยดันมีน้ำหนักที่น้อยกว่ากันถึง 13 กิโลกรัมนะครับก็คือลดลงมาอยู่ที่ 199 กิโลกรัมเท่านั้นด้านจุดขายแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจของรถทั้ง 2 คันนี้ก็จะเริ่มที่ตัว MT-10 ซึ่งจะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital TFT ขนาด 4.2 นิ้วมีระบบ Yamaha Variable Speed Limiter หรือก็คือระบบ Pit Lane ที่สามารถปรับความเร็วได้และแน่นอนว่ามันจะต้องมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยเนื่องจากใช้ฟังก์ชันการทำงานที่คล้ายกันส่วนตัวคันเร่งก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นคันเร่งแบบไฟฟ้า APSG และจะทำงานร่วมกับชุดเซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 ทิศทางเพื่อวัดองศาการเอียงแล้วก็ลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวรถแบบรอบด้านโดยพวกมันจะทำงานร่วมกับตัว Power Mode 4 ระดับระบบ Lean Sensitive Traction Control System ระบบ Slide Control System ระบบ Lift Control System Engine Brake Management Brake Control แล้วก็ Yamaha Ride Control ด้าน BMW S1000R รุ่นล่าสุดเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital TFT เช่นกันนะครับแต่ว่าจะให้ขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้วส่วนระบบความปลอดภัยที่มีก็ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มนะครับเพราะจะประกอบไปด้วยระบบ ABS ABS Pro DTC HSC ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้จะทำงานร่วมกับชุดคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็เซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 ทิศทางส่วน Riding Mode ก็จะมีให้ปรับถึง 4 รูปแบบเช่นกันนะครับที่ผมลืมบอกไปก็คือตัวรถรุ่นนี้จะมีระบบ Wheelie Control มีระบบ Cruise Control และก็ Heat Grip มาให้ด้วยตั้งแต่ออกโรงงานและแน่นอนครับว่าด้วยความที่ในตอนนี้ Yamaha MT-10 ปี 2022 ยังไม่ถูกนำมาเปิดตัวในบ้านเราดังนั้นเราจึงไม่สามารถเปรียบเทียบราคาของมันกับตัว BMW S1000R ที่ถูกเปิดราคาเอาไว้ 789,000 บาทได้แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังคงอยากรู้ว่าตัวรถ Yamaha MT-10 รุ่นปี 2022 เมื่อมันถูกนำมาเปิดตัวในประเทศไทยของเราแล้วมันจะถูกตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่กันแน่งานนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเราส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ